อุ้ย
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 เฮ้ย
อุ้ย
ปักบัมเบ้
อุ้ย เราได้วางก่อนตลอดเลยอะเล่นแบบเนี้ย
มีใกล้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  ตรงนี้ตะวัน
ผมไม่เจออะ
เอาไม่เจอละ
ขออนุญาตแฟด
Enemy spotted A.
ผมเข้ามาแล้ว
ล็อกบนให้อยู่
ตั้งตัว
อุ้ยของแท้
ตั้งตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
เออหลังอีกตัวหนึ่งไป
แล้วผมอยู่อย่างไกลอะ
เอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว โอ้โหเหม็นขี้
ซักปืนอยู่
สวยพี่
โอ้อะ
สวยมาก
เฮ้ย
ไปดีกว่าเพื่อนได้เวลาด้วย
อุ้ยดูมันยิงดูมันเดินดิ
เย้
เกือบ เกือบหลับแต่กลับมาได้
ตาไอ้ลาวถ้าเราสมมติเราชนะมาอย่างเงี้ยแบบเป็นเริ่มราวราวหนึ่งเราฟอร์ดได้
โอเคฮะ
เพราะฝั่งตรงข้ามมันปืนมันน้อย yellow yellow ลองข่าวใกล้ ไปยัง
ไปแล้วฮะ
เฮ้ยช่วยเพื่อน
รอข้างบน
ขอแฟดขอแฟดขอแฟด
หลังมา
อุ้ย
ไปไหม
เต็มหน้าชนะภัยเลย
เออ
หลังมา มีเพื่อนอะไรอัพ
แบงค์ปะ
อืมมีแฟงมา
One enemy remaining.
โอ้โห
โอ้โห
ผมอุตส่าห์ย่องเบา ผมผมส่องอยู่ ขอแฟด
เอาเลยจัง อยู่นู่นเลย
ข้างบน โอ้โห
อุ้ย
เอาไม่วางอ่ะเฮีย เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยครับ
เฮ้ย
Enemy spotted A.
ลองหลังนะแถบไม่มี
ดูอยู่ครับดูอยู่
หลังมา
เฮ้ยข้างบน
Player
ตัวเลยเฮียหลังอ่ะ
เหมือนจะสาม เหมือนจะมีข้างล่างด้วยตัวหนึ่ง มันน่าจะดันกลางวะ
ไม่รู้
Show you how the boss does it.
มาจริงด้วย ได้ยินเสียงอยู่
ตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงผมอะขวาผมอะ นี่โอ้โห
Poison's gone. My ult's ready.
ดีกว่า โคตรเจ็บไม่มีฮิวด้วย
เข้ามาเดียว
Healer down.
Joke's over! You're dead!
Multiple enemies A.
ปุ้ง แล้วให้กระสุนเหลือเจ็ดเองเพื่อน
One enemy remaining.
อุ้ย
เฮ้ย
เออ
โดนแล้ว
เฮ้ยผมเหมือนเห็น
ข้างล่าง
Blocking sight.
อุ้ย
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 สี่สิบ
อุ้ยทำไมมันไวจังวะ
โลแล้วหัวโผล่อย่างเดียวด้วย
เดี๋ยวแง้มให้ก่อนเดี๋ยว
อย่าแก้
แง้ม
แง้ม
แง้มประตู
แง้มให้ก่อนแล้วกูก็แตกแล้วก็แท็บก็ไม่มี
โอ้โหมันเทกันไวจัดอะ
Our spike carrier is
Spike down B.
โอ้โห
อุ้ยสวยชนะภัย
Last player standing.
ตัวนี้ไม่รู้ว่าสองตัวนะ เนี่ย
One enemy remaining.
อุ้ย อุ้ยของจริง ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับอะ
หลังเลย
ไม่ค่อยเล่นเลยดิเจ็ด
โอ้ยสุดยอดว่ะ
อืมสวย
อาบี
โอ้ยิงไม่โดนเลยว่ะไม่คม สวยพี่เพื่อนสโนว์แมน
เก็บเลยเทวัน
มา
Blocking sight.
ทำไมพีเป็นปืนนั้นวะ
กูไม่ได้ ซื้อมาเลยเพื่อน
Get out of my way!
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
Enemy spotted mid.
อุ้ยอะไร
อุ้ยไอ้เจ็ดเอาเอาไป
Last player standing.
มาดิ
โอ้ย
เล่นสิ
let's go ขออนุญาตแฟดก่อนนะลาวุธ
อุ้ยใกล้ ไม่น่ารีบพีคเลยไม่ได้เปิดแฟลช ไปบนสองตัว
Reloading. Going up. They found my trap.
แฟงตัวมา
โอ้โหสองตัวเลยเฮีย
มาดิ
One enemy remaining.
แฟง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 
แฟงคือตรงไหนวะข้างบนเหรอ
หลัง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 
อ๋อ
มันตุยตูด
ไปช่วยแล้วครับ
Careful now.
เอ้ยขึ้นบนนะเดี๋ยว
อุ้ยโอ้โห
Last player standing.
ชนะภัยหลอกผม
เฟกนิว เป็นเฟกนิว
ได้ยินเสียงอ่ะโอเค
โอ
อุ้ยสวยครับ
้ ผมมันตีตั้งแต่ตรงนี้เลยได้ปะ
เฮ้ยข้างบนออฟ
Here. Enemy spotted B.
ข้างบนบนบน บนหัว
Revealing area. Watch your eyes.
ใช่
ไปแล้วไล่ไปแล้วลักกา
เอ้ยออฟออฟไก่เลย
อุ้ยโอ้โห อุ้ย ชนะภัยให้หนึ่งเม็ด
นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่
เฮ้ยแล้วกูมั่ว
ชนะภัยสู้เขาเฮ้ยไอ้ตายแล้วเนี่ยว่ะ
เฮ้ยตายแล้ว
<laughs> ไอ้ตังสู้เขา
You will not kill my allies.
มันโลกมนุษย์เพื่อนมันโลกมนุษย์
ไอ้วอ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 
อุ้ย
อุ้ย
Last player standing.
อุ้ย
มาดิ
One enemy remaining.
เฮ้ย
อุ้ย
ปึ๊บปับปัมเบ้
อุ้ย
หุย
ของ
อย่าง
เฮ้ย
จริง
อย่าลืมตัดลงไฮไลท์นะ
นี่ <laughs> ไอ้โทษออกมาได้อัด
กูว่าแล้วอยู่ข้างบนเดี๋ยวนึงเอาบอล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 หลัง
โอ้โห หกสิบหกฮะ
One enemy remaining.
อุ้ย
เฮ้ยล่างล่างล่าง
อยู่ข้างล่างอ่ะ
Spike down A.
โอบีบัง
I have the spike.
ไลโก้โซว่าหลอกอยู่โซว่า ไม่รู้ว่าหลอกเขาหรือว่าหลอกเรา
เอ้ยสวย
นี่
พิษพิษไว้พิษ
ยิงพิษทิ้งไว้ดิ เฮีย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห ยิงพิษดิ
เพื่อนตื่นเต้นเพื่อนตื่นเต้น
เฮ้ยของไอ้เฮีย
<laughs> เพื่อนตื่นเต้นใจเย็น <laughs> คนเราตื่นเต้นกันได้เว้ย
สวยแล้ว ระวังข้างบน
<laughs> สาดหมดแม็กอะ
ออฟกี่กระบอกนะ
โอ้ยแฝงเต็มเลย
Give me those back.
Last player standing.
Carrier is killed.
Spike down, attacker spawn.
อุ้ย อุ้ย
Your fault. I got the spike.
ว้าย
One enemy remaining.
โดนแบบนี้วิ่งมาอย่างนี้
ล่าสุด ยู เอ
ใช่ครับเอสไน มันน่าจะเปลี่ยนปืนแล้วปะหรือว่ายังไม่เปลี่ยนวะ
วางแล้วเป็น snowman นะ
ไม่รู้วะ
Spike planted.
เอาขึ้น kitchen เลย
มาแล้วนี่ยิงมาแล้วปัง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  อุ้ย
โอ้ล้อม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 
จะเอตัวเองเลยอะแบบเนี้ย
มันขึ้นได้ทางเดียว วู้ฮู้
เฮ้ย เออโดน
Get out.
Come on, let's go! Watch your eyes!
จะเคลียร์ใช่เคลียร์
ไม่มีฮะ เฮ้ยมีเจ็ตข้างบนคิทเช่น
Scanning ahead.
โอเค
Reloading.
Going up. Joke's over! You're dead!
โอ้โหเจ็ตไม่นะสามสิบห้า อุ้ย ดูมันวิ่งกันมาดิกลูนเข้ามา มันวอล
โอ้ไม่ทัน
Last player standing.
เว้นเอื้อ
You will not kill my ally.
Right here.
อุ้ยโอ้โหมันกระโดดขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ แม่งกระโดดเป็นนินจาเลยอะมาแล้ว อุ้ย
บ้า <chuckles> หมุนน้ำเหี้ยอะไรวะ
No one escapes my sight.
<laughs>
ก็แดนน่ะ
หมุนเป็นเบเบลดเลยจังหวะนี้แหละต้องโดนแน่ๆสักตัวหนึ่ง
Revealing area.
มา
บีเงียบ
เอ
Enemy Spawn A ข้างหน้าผมมีตัว
One down. Enemy spotted A.
One enemy remaining. Flawless.
อุ้ย
Reloading.
ตึงผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ
Come on, let's go!
Enemy kill.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Flash! Target down.
วะ
Watch your eyes!
เค โอ แปดสิบฮะ อุ้ยมันกระโดดแว้นวู้วู้
One enemy remaining.
ไม่ตาย
โอ้วางสารวุธจัดให้
I am not feeling the
เอ้ยชิบหายแล้วโอ้เฮือ
โอ้โห สี่สิบเจ็ดสามเก้าไวเปอร์
เวลาผมสโมกิ้งตุ๋ย
น่าจะฮิวแล้วป่ะเจ็ด
ขึ้นบนนี่วะ
ใช่ครับ
ใช่ขึ้นบนขึ้นบน
โอ้โห
ไปข้างล่าง
เออ
เทลวิ่งไปมิดละวิ่งไปมิดทูบี
เพื่อนดักอยู่
ตัวเลยนี่หว่า
No charges left.
เศษ
One enemy remaining.
<laughs> อุ้ย
เศษข้างล่าง
Last player standing.
ๆผมมาแท็บแล้วแดด
อุ้ย
Spike down B.
อุ้ย ของจริง
สวย
Defenders win.
Was that supposed to be a fight?
คนเรามันก็มีตื่นเต้นกันบ้าง ตอนนี้ผมตื่นเต้นนะ